สวัสดีครับ เรามาดูคำทำนายของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เรามาลองเสี่ยงทายกันนะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้เว็บแอปกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรครับ ลองดูจากการเสี่ยงทายนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ไพ่ใบที่1ได้ไพ่2ถ้วย ใบที่2ได้ไพ่4ถ้วย ใบที่3ได้ไพ่6ไม้ ใบที่4ได้ Wheel of Fortune นะครับใบที่5ได้ The Fool นะฮะสถานการณ์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเดือนนี้เนี่ย มีสถานการณ์ที่เรียกว่า คุณมีทั้ง2ถ้วยและ4ถ้วยนะคือ ถ้าเป็นวัยเรียนหรือวัยทำงานก็ตามนะครับไม่ว่ากิจกรรมที่คุณเข้าทำอะไรร่วมกันความรับผิดชอบการเรียนงานต่างๆความรับผิดชอบงานกลุ่ม คุณจะมีสถานการณ์ที่มี คู่นะครับมีคู่คิดนะฮะมีคู่คิดมีคนมาช่วยเติมเต็มนะฮะ อันนี้ไพ่บอกทางอ้อมนิดนึงว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับก็ควรจะรับฟังความคิดเห็นต่างๆสำหรับ คนที่มีคู่หูนะคือแม้ไพ่มันเป็น2ถ้วยเนี่ยความหมายมันอาจจะหมายถึง คนที่มี จิตใจที่เข้าถึงกันนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแฟนเสมอไปนะบางคนมาชมคลิปนี้ บอกว่ายังไม่มีแฟนอะไรมันไม่ใช่เสมอไปนะครับเพราะว่า ความหมายของไพ่ถ้วยที่เกิดขึ้นตรงนี้ มันก็บ่งบอกอีกอย่างหนึ่งว่าบางครั้งในการทำกิจกรรมหรืองานกลุ่มตรงนี้เนี่ยเราจะมี คู่คิดนะครับมีคู่ที่จะให้ ไอเดียนะฮะมีคนที่จะเสนอความคิดแต่มันมีไพ่4ถ้วยเกิดขึ้นเนี่ย ชาวสิงห์ครับ การที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยบางครั้งชาวสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง คุณอาจจะมองข้าม ความคิดเห็นดีๆจากคนที่เรา มีความผูกพันมากๆหรือพูดง่ายๆคือ คุณจะทำงานหรือทำอะไรก็ตามในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ด้วยความมั่นใจของคุณนะคุณอาจจะทำอะไรด้วยมุมมองตัวเองนะฮะความเชื่อตัวเองศรัทธาตัวเองแต่ว่า บางทีเนี่ย คนที่ใกล้ชิดกับเราคนที่ผูกพันคนที่เป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม เพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งคนรักหุ้นส่วนเนี่ยเสนออะไรไปให้แนวคิดให้แนวทางเนี่ยคุณกลับมองข้ามไปเพราะว่าสังเกตไหม ไพ่สี่ถ้วยเนี่ย ไพ่มันโดนปังเนาะเนี่ยฮะมันเหมือนกับว่าละเลยนะฮะละเลยกับถ้วยที่หยิบยื่นมาฉะนั้นเนี่ยก็บอกใบ้นิดๆว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ต้อง ใส่ใจกับคนรอบข้างนิดนึงบางที คือคุณอาจจะดีละแต่ถ้าเอาความคิดหรือข้อเสนอของคนใกล้ตัว นะครับไปเติมเต็มไปปรับปรุงไปประยุกต์เนี่ยมันจะดีกว่าเดิมนะ ฉะนั้นเนี่ยอย่ามอง ละเลย ใช้คำว่าอย่าละเลยแล้วกันฮะอย่าละเลยความคิดเห็นต่างๆมุมมองต่างๆนะครับน้ำมิตร น้ำใจมิตรภาพต่างๆที่หยิบยื่นมานะครับบางทีเขาอาจจะเสนอด้วยมุมมองที่หวังดีนะฮะ แต่ชาวสิงห์ก็อาจจะติดที่ว่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปนะครับที่จริงมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะบางสถานการณ์ก็จำเป็นต้องยึดเอาความคิดตัวเองเป็นหลักแต่ในเดือนนี้มัน ผมดูแล้วพลังงานจากหน้าไพ่เนี่ยมีการบอกใบ้มาว่าให้ฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างโดยเฉพาะคนที่มีความผูกพันกับเราเป็นพิเศษคนที่เรา บางทีนะ ให้มุมมองอย่างนี้ว่าบางทีคนใกล้ตัวเรามากๆอ่ะเราไม่ฟังนะเราไปฟังคนไกลตัวอันนี้เรื่องจริงนะฮะ ก็อยากจะให้ชาวสิงห์เนี่ยลองกลับมารับฟังคนใกล้ตัวบ้างนะฮะบางทีความคิดมุมมองไอเดียในการทำงานในการเรียนมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะชาวสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนรอบนี้เนี่ยมีไพ่6ไม้ครับมันหมายถึงความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานการเรียนแต่ต้องฟัง เสียงของคนใกล้ชิดเสียงของคนที่สนิทบ้างนะครับไม่ 100% ก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ลองฟังดูหน่อยเอามาพิจารณาหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเขาหวังดีเขาแสดงความคิดเห็นอะไรออกมาเนี่ยเราไป ยังไงอะปัดตกอะไม่สนใจอะแล้วแบบมาทีหลังแล้วแบบมานึกว่า รู้อย่างนี้เราน่าจะทำตามแบบเนี้ย รู้อะไรไม่สู้รู้งี้อย่างเงี้ยครับเนาะWheel of Fortune นะครับ บอกเลยว่าชาวสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ก็ประมาณ ผมดูแล้วน่าจะเป็นประมาณสัปดาห์ที่3เป็นต้นไปเนี่ยชีวิตการทำงานจะหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นใครกำลังรอความสำเร็จอะไรบางอย่างน่าจะวนมาละ ถึงวาระละนะครับโดยเฉพาะ อันนี้ไพ่โดดเด่นมากก็คืองานสายงานราชการนะครับสายงานราชการสายงานเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะฮะเกี่ยวกับอะไรอะ การ ค้าขายก็ได้แต่เป็นการค้าขายที่ต้องออกตระเวนขายอะคือค้าขายแบบเป็นเซลล์อะอยู่ไม่ติดที่อย่างเงี้ยเพราะว่ามีไพ่ The Fool ขึ้นนะครับเพราะก็ Wheel of Fortune 2ไพ่นี้ ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้า ชาวสิงห์ เดินทางนะไม่อยู่กับที่เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนกับขี่ม้านะบอกเลยว่าถ้าชาวสิงห์เดินทางนะครับเดินทางไปติดต่องานเดินทางไปสอบเดินทางไปสัมภาษณ์เดินทางไปหาลูกค้าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงมากนะครับแต่ไพ่เดอะฟูลขึ้นมาเตือนนิดนึงว่าอย่าประมาทอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางนะฮะเรื่องของอะไรอะชิลเกินเหตุอะจนประมาทนะฮะเช่นนัดหมายอะไรไว้แล้วเราไม่เตรียมแผนสำรองปรากฏว่าวันนั้นรถเสีย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเตรียมแผนสำรองไว้บ้างนะครับอันนี้ก็เตือนไว้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในเรื่องของความสำเร็จอาชีพการงานนะครับเน้นนะงานราชการนะครับงานเกี่ยวกับค้าขายงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างประเทศโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ นี่ก็คือเรื่องของงานเนาะทีนี้เรื่องของเงินเนี่ย ถ้าใครเป็นนักลงทุนนะ มันเหมือนอย่างเรื่องงานก็คือพยายามฟังคำแนะนำของคนรอบข้างคนที่เรารู้สึกว่าเขาอะคำเตือนของเขาหรือคำแนะนำของเขามีเจตนาที่ดีมีความหวังดีกับตัวเรานะฮะเพราะไพ่เนี่ยมันขึ้น2ถ้วยแต่คนที่เราดูออกว่าเขาหวังร้ายหรือไม่มี การแสดงถึงความรู้สึกห่วงใยอะไรที่ดีๆกับเราเราก็ไม่ต้องสนใจนะฮะก็ไม่ต้องไปเกลียดไปชังก็แค่ เพิกเฉยนะพูดมาแนะนำมาก็ฟังแต่เราจะเชื่อไม่เชื่ออะไรเราต้องดูเจตนาของคนคนนั้นนะครับผมเชื่อว่าชาวสิงห์ดูออกนะฮะแต่ เดือนพฤศจิกายนเนี้ยให้น้ำหนักของคนที่รักและผูกพันกับตัวเรานะครับ การลงทุนการเสี่ยงโชคลองฟังคำแนะนำของคนรักเสี่ยงโชคลองเอาเลข เลขแหละนะเอาไปว่า พูดตรงๆก็เลขกันแหละนะเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักนะครับ แล้วมันมีไพ่สี่ถ้วยคุณอาจจะมองข้ามเลขนี้ไปอะนะเกี่ยวกับคนรัก คู่รักคนผูกพันเป็นพิเศษนะครับเพื่อนร่วมงานที่สนิทสนิทอะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูหรืออีกทางหนึ่งเขาก็นำโชคมาให้เราก็ได้นะ แบบไม่ตั้งใจอ่ะ เช่นเอ้ยหยิบซื้อสลากให้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะฮะลองดูนิดนึง อันนี้ก็เป็นโอกาสเรื่องของโชคลาภนะครับการเสี่ยงโชคมีนิดนึงนะการลงทุน ลองเน้นไปกลุ่มการลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ต่างประเทศช่วงนี้ประเทศอะไรที่เศรษฐกิจโดดเด่นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของภาค ที่เราต้องวิเคราะห์กันอีกนิดนึงนะฮะแต่ดูแล้วมีเรื่องของการเดินทางการเกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างประเทศนะฮะค้าขายออนไลน์โดดเด่นนะครับงานราชการโดดเด่นนะเงินก็จะ มีเงินแต่ระวังนิดนึงนะครับมีเดอะฟูลเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะมีเงินแล้วก็ใช้เงินไปเยอะนะ บางทีถูกได้เงินมา 2,000 แต่จ่ายซื้อของ 3,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกันคือพอมีเงินเราก็จะใจอะไรอ่ะ ขาดความรอบคอบในการใช้เงินไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือแนวโน้มดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่อง madutarot ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ